สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมาเล่า ประสบการณ์การย้อมสีผมด้วยโคตะ นะคะ อันนี้นี่เรากำลังย้อมอยู่ มีหลายคนที่มาทำคลิป เกี่ยวกับวิธีการย้อมแล้วเนาะ โดยไม่มีใคร บอกกล่าวเรื่องหลังจากที่เราย้อมเสร็จมาแบบเนี้ย ช่วงช่วงระยะเวลาที่เราพัก สีน้องไว้ประมาณสักครึ่งชั่วโมง อย่างแรกเลยนะคะ เราจะมาบอก อย่างแรกเลยก็คือ ถ้าหนังศีรษะเราเป็นแผลหรือ มันเกิดจากการคัน ถลอกอะไรเงี้ย แสบทุกคนแสบนะแล้วก็ตามต้นคงต้นคอเนี่ยถ้าถ้าเขาโดนผิวหนังเราอ่ะก็ค่อนข้างที่จะแสบเราว่ามันน่าจะแรงพอสมควรเพราะว่าสีที่เราย้อมผมปกตินะ อันนี้อันนี้ไม่มีไม่มีไม่มีสปอนเซอร์ใดๆทั้งสิ้นนะคะสีที่เราย้อมผมปกติก็คือมันจะไม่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 แสบไม่ร้อนเท่าไหร่ถามว่าแสบไหมมันก็ปกติแต่ว่าอันนี้มันค่อนข้างที่จะร้อน เห็นไหมสีมันเริ่มออกแล้วอันนี้เพิ่งผ่านมาแค่ประมาณ สิบนาที ยังเหลืออีกประมาณยี่สิบนาทีเขาให้เอาไว้ประมาณ ครึ่งชั่วโมง อืมครึ่งชั่วโมงสิบห้านาทีถึงครึ่งชั่วโมงประมาณนี้ ตอนวันนี้เราจะลองเอามาไว้สัก สี่สิบห้านาทีสี่สิบนาทีประมาณนี้สักสี่สิบนาทีเราจะมาดูอ่าสี กันว่ามันจะตรงไหม เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราให้ดูกล่อง นี่ เราใช้สีนี้ เราใช้สีนี้นะเดี๋ยวเราจะมาดูว่าผลลัพธ์มันออกมายังไง ทิ้งทิ้งให้เรียบร้อยนะทุกคน ที่เห็นได้ชัดเลยก็คือมัน มันเลอะนะทุกคน เราเอาชุดนอนที่เราใส่นี่แหละเราว่ามันซักง่ายหน่อย เลอะแล้วก็หาถุงยางคลุมด้วยนะ ใครที่จะทำ โอ้มันร้อนนะเนี่ย มันร้อนแล้วมันมันก็แสบ แสบอยู่นะ มันอาจจะเป็นเพราะเราเคยเกาโดนตรงจุดที่ว่ามันแสบก็ได้ แต่ถ้ามันโดน ตรงๆเลยมันเนี่ยเนี่ย มันค่อนข้างที่จะร้อน นี่ที่หู เดี๋ยวเรามาดูกันว่า สีที่มันออกมามันจะเป็นยังไง ไปล้างมาแล้วนะทุกคน เราเราเอาไว้ครึ่งชั่วโมง ไม่ถึงสี่สิบนาทีหรอก เดี๋ยวต้องดูสีตอนแห้งอยู่ตอนนี้มันก็ยังตอนนี้สีมันก็ออกอยู่นะ สีมันก็ออกอยู่นะเดี๋ยวไปดูไปดูกลางแดด เดี๋ยวต้องดูตอนแห้งว่ามัน เห็นไหม
เริ่มออกแล้วเหรอลูกสีเริ่มออกแล้ว
เดี๋ยวไปเป่าผมแป๊บนึง อันนี้คือ สีหลังที่จากหลังจากที่เราเอ่อ เป่า แห้งแล้วนะคะทุกคน มันก็ เนี่ย มันก็ประมาณนี้ แต่ว่าเรายังไม่รู้ว่ามันออกแดดแล้วมันจะเป็นยังไง อืม เนี่ย รู้ว่า สีผมเรามันเข้มอยู่แล้วหรือยังไง อืม มันได้ประมาณนี้ ให้ดูสว่างสว่าง ก็จะได้ประมาณนี้ มันก็ โอเคอยู่นะ ไปดูกลางแดด ทีเนาะ ถ้าอยู่กลางแดดมันก็ไม่เห็นสี มันก็ออกเป็นสีน้ำตาลเนาะ